สวัสดีครับ ปัจจุบันคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีมีสถิติเพิ่มสูงขึ้นนะครับ แม้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะเร่งปราบปรามจับกุมคนร้ายมาอย่างต่อเนื่อง แต่คนร้ายได้มีการปรับเปลี่ยนกลโกงหลอกลวงประชาชนในหลายรูปแบบที่แตกต่างกัน ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน สูญเสียทรัพย์สินส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศ ปัญหาดังกล่าวจำเป็นต้องมีการบูรณาการร่วมกันในทุกภาคส่วนนะครับในแง่ของการป้องกัน เพื่อให้ทุกคนในสังคมรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมกลโกงจากมิจฉาชีพ หลายฝ่ายได้ให้ความคิดเห็นนะครับว่าการให้วัคซีนไซเบอร์กับประชาชนโดยเร็วที่สุด ถือเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่เหมาะสมและยั่งยืน สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้รวบรวมรูปแบบลักษณะการกระทำความผิดในคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่มีสถิติการเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ประชาสัมพันธ์เตือนภัย สร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชน รู้เท่าทันกลโกงของมิจฉาชีพทั้ง สิบแปด รูปแบบผ่านสื่อประชาสัมพันธ์ในช่องทางต่างๆ ทั้งออนไลน์ สื่อวิทยุกระจายเสียง สื่อวิทยุโทรทัศน์ และแผ่นพับประชาสัมพันธ์ ซึ่งเชื่อว่าประชาชนจะได้รับประโยชน์ และสามารถเข้าถึงข้อมูลอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้อย่างกว้างขวางและครอบคลุม ในรายการตำรวจสัมพันธ์ Police Radio Thailand ในวันนี้นะครับ เราจะได้ไปพูดคุยกับผู้กองเติร์ก ร้อยตำรวจเอกภากิจกิตยพงศ์ รองสารวัตรสอบสวนกองกำกับการสอง กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหนึ่ง กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ในฐานะทีมโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่จะได้มาพูดคุยในเรื่องของ สิบแปด กลโกงของมิจฉาชีพ ที่ใช้หลอกลวงเหยื่อบนโลกออนไลน์ โดยมีผู้กองแมนครับ ร้อยตำรวจเอกอลงกตสมาทา รองสารวัตรฝ่ายสื่อวิทยุกระจายเสียงกองสารนิเทศ เป็นผู้สัมภาษณ์นำเสนอข้อมูลรายละเอียดให้กับทุกท่านได้รับทราบกันครับ
และตอนนี้ครับเราอยู่กับร้อยตำรวจเอกภากฤต กฤตยพงศ์รองสารวัตรสอบสวนกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหนึ่งกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือสอทครับหนึ่งในทีมโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับซึ่งวันนี้จะได้มาเตือนภัยสิบแปดกลโกงที่มิจฉาชีพนั้นใช้ในการหลอกเหยื่อบนโลกออนไลน์ครับสวัสดีครับผู้กองเตอครับ
สวัสดีครับผู้กองแมนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ครับต้องบอกว่าในเรื่องราวของกลโกงนะครับที่กลุ่มมิจฉาชีพนั้นพยายามหลอกลวงพี่น้องประชาชนบนโลกออนไลน์ทุกวันนี้มันปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าเราอยู่กับโลกออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ว่าได้
ใช่ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติของเราได้ดำเนินการปราบปรามจับกุม แก๊งมิจฉาชีพที่เข้ามาหลอกลวงพี่น้องประชาชนในหลากหลายรูปแบบครับกองเตอร์ครับ เพื่อให้เป็นความรู้กับคุณผู้ฟังครับ อยากจะให้ได้กล่าวถึงสถานการณ์ของคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีณปัจจุบันครับว่ามีการเข้าถึงพี่น้องประชาชนมากน้อยแค่ไหนมีนัยยะที่สำคัญอย่างไรบ้างในคดีอาชญากรรมครับ
ครับ เอาเป็นตั้งแต่สถิติของปีที่แล้วนะครับก็คือ
ครับ
สองห้าหกห้า นะครับ เราจะเห็นได้ชัดนะครับว่า อ่า ประเภทที่พี่น้องประชาชนนะครับ มาแจ้งความนะครับไม่ว่าจะเป็นใน
ครับ
ในเรื่องของคดีออนไลน์นะครับ หรือไปแจ้งความที่
อืม
อ่า สถานีตำรวจนะครับ
ครับ
อันที่ปฏิเสธไม่ได้เลยเนี่ยนะครับ อันแรกเลยนะ ก็คือเรื่องของการหลอกลวงซื้อสินค้าออนไลน์
อืม
นะครับ เพราะว่าการหลอกลวงซื้อสินค้าออนไลน์เนี่ย คือทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงได้หมด
ครับ
นะครับ ก็คือ อ่า ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่นะครับ หรือจะเป็นเด็กนะครับ ก็ต้องบอกว่าการซื้อสินค้าออนไลน์เนี่ยครับ ก็เป็นกิจวัตรประจำวันของใครๆหลายๆคนเลยด้วยซ้ำ
อา
นะครับ และซึ่งเนี่ยแหละครับ ก็จะเป็นจุดที่ อ่า มิจฉาชีพเนี่ยสามารถที่จะ อ่า หาประโยชน์กับประชาชนได้ง่ายที่สุด เพราะว่ามันทำง่าย
ครับ
นะครับ อย่างเช่นแบบซื้อของไม่ได้ของนะครับเราสั่งซื้อของใน
อืม
อ่า โลกออนไลน์นะครับ แต่ว่าของที่สั่งมาเนี่ยอาจจะไม่ตรงปกหรือไม่ได้ของเลยนะครับอันนี้ก็คือสถิติเนี่ยก็จะเยอะมากนะครับ
ครับ ครับ
ก็คือคิดเป็น สามสิบสองจุดเจ็ดเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ของทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
อันนี้
ก็มันมีหลากหลายรูปแบบที่กลุ่มของมิจฉาชีพนั้นก็จะพยายาม
ครับ ครับ
สร้างขึ้นมาบนโลกออนไลน์ อย่างที่เราได้เห็นในสื่อต่างๆนะครับคุณผู้ฟังครับ
ครับ
ว่ามันมีหลากหลายรูปแบบจริงๆนะครับ
ครับครับ แล้วก็ส่วนอันที่สองนะครับ เราก็จะพบนะครับว่าหลอกให้โอนเงินนะครับ เพื่อหารายได้แล้วก็ทำกิจกรรมนะครับอย่างเช่น
อืม
อ่า แก๊งมิจฉาชีพพวกนี้นะครับ ก็จะบอกว่า อ่า ให้เราเนี่ยนะครับ หลอกโอนเงินก่อนเพื่อให้เราทำกิจกรรม แล้วก็เราก็จะได้เงินโบนัสหรือเงินรางวัลต่างๆนานานะฮะ
ครับ
ซึ่งพวกนี้ก็เป็น อ่า เป็นกลอุบายนะครับที่จะ
อืม
อ่า หากินแล้วก็หลอกลวงพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ
และส่วนที่สามครับ ก็จะเป็นในเรื่องของหลอกให้ อ่า กู้เงินนะครับ แต่ก็ไม่ได้รับเงินนะครับ หรือที่เราจะรู้จักกันดีก็คือเป็นการกู้เงินทิป
อืม ครับ
นะครับ ก็คือกู้เงินแล้วก็ไม่ได้เงินนะฮะ อันนี้ก็คือ อ่า ติดใน ใน top three นะครับ ใน top three เลยครับ อ่า สาม สามประเภทนี้นะครับ ที่พี่น้องประชาชน
ครับ
อ่า แจ้งเยอะแล้วก็ตกเป็นผู้เสียหายเยอะที่สุดนะครับ
ครับ อย่างที่บอกไปว่า สาม อันดับที่ยกตัวอย่างมาเมื่อสักครู่นี้
ครับ
พบเห็นกันบ่อยใน อ่า การแจ้งความของพี่น้องประชาชน
ใช่ครับ
จากสถานการณ์ดังกล่าวครับ นโยบายแล้วก็ข้อสั่งการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
ในการที่จะให้วัคซีนไซเบอร์ หรือว่าการสร้างภูมิคุ้มกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีให้กับประชาชน รวมทั้งการบังคับใช้กฎหมายและการแสวงหาความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย เพื่อที่จะให้อาชญากรรมทางเทคโนโลยีมันลดลงในส่วนนี้มีรายละเอียดอย่างไรบ้างครับ
อ๋ออันนี้ก็เลยเป็นในเรื่องของนี้เลยนะครับ ก็คือเรื่องของที่ อ่า ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็ได้ทาง
ครับ
อ่า ร่วมมือนะครับ อ่า จับมือร่วมกับไปรษณีย์ไทยนะครับ
ครับ
ในการที่จะเตือนภัยพี่น้องประชาชนนะครับ ให้รู้ทัน สิบแปด กลโกงนะครับ ก็คือสรุปง่ายๆครับ ก็คือว่า อ่า เราเนี่ยนะครับตำรวจเราเนี่ยร่วมมือกับไปรษณีย์เพื่อที่จะส่งนะครับส่งข้อมูลต่างๆนะครับ
ครับ อืม
เกี่ยวกับเตือนภัย สิบแปด กลโกงเนี่ยนะครับไปให้พี่น้องประชาชนได้ได้รับทราบถึงบ้านเลยครับก็คือส่งมาทางไปรษณีย์เลยครับก็จะได้รู้เลยครับว่า
ครับ
สิบแปด กลโกงเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ
ครับ
ครับผม
ก็ถือเป็นการทำงานเชิงรุกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ใช่ครับ
ที่จะสร้างสื่อประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนนั้นรู้เท่าทัน
ครับ
สิบแปด กลโกงของกลุ่มมิจฉาชีพที่อาจจะมีรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป
ถูกต้องครับผม
นะครับการร่วมมือนอกจากการร่วมมือกับ อ่า ไปรษณีย์ไทยแล้วนะครับทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการวางแผนที่จะร่วมมือกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายอื่นๆอีกบ้างไหมครับ
ครับ ก็จริงๆนะครับก็คือเราก็ต้องแยกอย่างนี้นะครับว่าเรื่องการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยจะมีมิติของการป้องกันและปราบปรามนะครับสิ่งที่เรากำลังพูดอยู่เนี่ยครับก็คือมิติของการป้องกันนะครับการเตือนภัยให้ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีเกราะที่ดีที่สุดนะครับก็คือให้ได้รับความรู้แล้วก็ได้รู้เทคนิคต่างๆของมิจฉาชีพแล้วก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อ
ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับอันนี้คือมิติของการป้องกันซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติของเราเนี่ยนะครับก็เล็งเห็นนะครับด้วยการฉีดไซเบอร์วัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับส่วนในเรื่องของการปราบปรามเนี่ยเราก็จะเห็นในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการไปต่างประเทศนะครับไปการจับแก๊งทลายแก๊ง
อืม ครับ
call center หรือแก๊งพนันออนไลน์นะครับไม่ว่าจะทั้งในประเทศและต่างประเทศเราก็จะพบเห็นกันบ่อยดังนั้นเนี่ยสองสิ่งนี้จะต้องต้องควบคู่กันไปนะครับ
ครับ อืม ครับ
แล้วการที่จับมือร่วมกันเนี่ยของไปรษณีย์เนี่ยครับไปรษณีย์ไทยเนี่ยก็จะเป็นมิติของการป้องกันนะฮะ
ครับ
ส่วนในเรื่องอื่นไม่ว่าอาจจะเป็นกับต่างประเทศหรือกับ ดี อี ก็ตามแต่นะครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งนะครับในการกระบวนการของการปราบปรามเหมือนกันนะครับอันนี้อันนี้ก็แน่นอนครับสำนักงานแห่งชาติก็ต้องมีในเรื่องของความร่วมมือในอนาคตอยู่แล้วครับ
ครับ อืม ครับ ผู้กองเตอครับ ทราบว่าทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองเนี่ยมีการผลิตสื่อผ่านทาง YouTube
ครับ
เพื่อที่จะเป็นการเตือนภัยพี่น้องประชาชนในส่วนนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะเข้าไปดูเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเราสามารถเข้าไปดูได้ที่ไหนบ้างครับ
อ๋อครับ ก็อันแรกเลยนะครับก็เป็นเพจนะครับของ พี ซี ที นะครับ พี ซีที
ครับ
Police นะครับผมลอง search มาใน Facebook นะครับ พี ซี ที Police นะครับ
อืม
แล้วก็ตอนตอนนี้ก็มี TikTok แล้วนะครับ
ครับ
ก็ชื่อว่า Cop Talk นะครับผมก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการให้ความรู้แบบสั้นๆนะครับให้สั้นๆเกี่ยวกับอาอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับแล้วก็อีกเพจหนึ่งก็เป็นเพจแบบวัยรุ่นนะครับก็เป็นกากีนังทีวี
อืม ครับ ครับ
นะครับผมก็จะเป็นในสามอันนี้นะครับก็หลักๆแต่ก็จะมีมากกว่านี้นะครับก็จะมีทั่วไปคืออ่าทางคณะทำงานของ
อืม ครับ
Cyber Vaccine เนี่ยก็ต้องการที่จะแบบหลากหลายนะครับเผยแพร่เข้าไปในในทุกแพลตฟอร์มเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ตระหนักรู้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
ครับ ก็แน่นอนที่สุดครับคุณผู้ฟังครับว่าทุกวันนี้ในแพลตฟอร์มต่างๆมันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน Facebook ไลน์ TikTok หรือแม้แต่แอปพลิเคชันอื่นๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ใช่ครับ
ทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็อยากจะ เพิ่มข้อมูลข่าวสาร เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนนั้นได้เข้าถึงเรื่องของวัคซีนไซเบอร์ให้ได้เข้าถึงมากที่สุด
มากที่สุด ครับ
นะครับ นอกจากนี้ครับ อยากจะให้ได้เล่าถึงกลโกงต่างๆของมิจฉาชีพ สิบแปด รูปแบบให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบครับ
ครับ
เพื่อที่จะได้รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมกลโกง แล้วก็จะได้ไม่ตกไปเป็นเหยื่อของอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครับ
อ๋อได้เลยครับพี่แมนครับอันแรกเลยนะครับที่เราจะเห็นที่ผมได้อธิบายไปเมื่อกี้นะครับก็คือเรื่องของการขายของออนไลน์
ครับ อืม
นะครับการขายของออนไลน์เนี่ยนะครับก็จะมีอยู่สองอ่าสองอันแบบใหญ่ๆเลยนะครับก็คือ
ครับ
ก็คือเราโอนเงินไปนะครับแล้วก็ไม่มีการส่งสินค้าหรือส่งสินค้ามาไม่ตรงปก
อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็คือก็คือเบื้องต้นเลยนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เราจะตรวจสอบจะซื้ออะไรเนี่ยนะครับก็ดูความน่าเชื่อถือให้ดีก่อนอ่านรีวิวเยอะๆนะครับแล้วก็ดูแนวโน้มนะครับของเพจหรือความน่าเชื่อถือของคนที่เรากำลังจะพ่อค้าที่เรากำลังซื้อสินค้าออนไลน์ด้วยนะครับ
ครับ อืม ครับ
และส่วนอันที่สองครับก็เป็นหลอกให้ทำงานเสริมออนไลน์ครับอ่าพวกนี้นะครับก็จะมีการเป็นแพ็กเกจนะครับก็คือเขาก็จะหลอกเรานะครับว่าอ่าถ้าคุณจ่ายตังค์เท่านี้คุณก็จะได้เงินเท่านี้คืนมานะครับตอนแรกๆเราอาจจะได้จริงนะครับพี่แมนเราได้จริงนะครับแรกๆแต่หลังๆเนี่ยพอเราอ่าจะลงไปเยอะๆเนี่ยเราถอนเงินไม่ได้เนี่ยเขาก็จะอ้างภาษีนู่นนี่นั่นให้เราจ่ายไป
ครับ อา อาจจะต้องจ่ายเพิ่มอีก
นะครับ ใช่ครับ
ตามเงื่อนไขของเขา
ใช่ครับสุดท้ายเนี่ยพอเราจ่ายไปอะไรไปเนี่ยเราก็ไม่ได้สิ่งนั้นกลับมานะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เขาจะหลอกเราตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ
นะฮะอันนี้ก็คือหลักการแบบประมาณเบสิกของการหลอกให้ทำงานเสริมออนไลน์เลยครับ
ครับ
ส่วนอันที่สามครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเงินกู้ออนไลน์นะครับดอกเบี้ยโหดนะครับ
อืม
เรื่องของกู้เงินออนไลน์เนี่ยนะครับมันก็จะมีอยู่สองส่วนนะครับใหญ่ๆก็คือเงินกู้ดอกเบี้ยโหดก็คือเรากู้ไปสมมุติว่าอ่าพี่แมนนะฮะกู้ไป สามพัน
ครับ
นะครับดอกเบี้ยเนี่ยแค่อาทิตย์เดียวเนี่ยดอกเบี้ยมันบวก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 มาเป็นแบบเป็น สามหมื่นโอเวอร์อย่างเงี้ย
อืม ครับ
นึกออกไหมฮะอันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่แบบเอ้ยมัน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 ผิดแล้วอันเนี้ยนะฮะและที่สองก็คือเงินกู้ออนไลน์เงินกู้ทิป
ครับ
อ่าเงินกู้เงินกู้ทิปเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สมมุติว่าผมอยากจะกู้เงินกับพี่แมนหมื่นหนึ่งอ่าผมอยากกู้เงินพี่แมนหมื่นหนึ่งแต่พี่แมนบอกว่าต้องจ่ายค่าธรรมเนียมก่อน
ครับ
สามพัน
อา
พอผมจ่ายค่าธรรมเนียม สามพัน ปุ๊บอ้าวไม่ได้ไม่ได้ทั้งเงินที่จะต้องกู้แล้วก็เสียเงินที่เราเป็นเอาอ้างเป็นค่าธรรมเนียมให้อีกนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่อันตราย
อืม เห็นบางเคสเขาบอกว่า
นะ
ยอมที่จะเติมเงินเข้าไปอีก เสียเงินไปอีก
อ่า
เพื่อที่จะเป็นค่าธรรมเนียมการเบิกถอน ค่าธรรมเนียมอะไรในรูปแบบต่างๆ
ครับ
ที่กลุ่มมิจฉาชีพเขาแอบอ้างมา
ครับ ใช่ใช่ครับ
นะฮะ ซึ่งในคดีนี้เนี่ยก็เห็นความเสียหายของพี่น้องประชาชนค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืม
ในเรื่องราวของการกู้เงินออนไลน์นะครับ
ถูกต้องครับครับแล้วก็ที่สี่เราจะเห็นบ่อยนะครับในในมิติของสมัยนี้คือคือพวกแก๊ง call center call center ที่โทรมานะครับผมว่าหลายๆคนนะครับน้องๆเนี่ยจะรู้อยู่แล้ว
ครับ อืม
แล้วบางทีพวกแก๊ง call center โทรมาก็โอ้โหแบบ มีการด่ากันบ้างเลยนะ มีการแบบแกล้งกันบ้างอัดคลิปถ่ายลง
ครับ
ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้แบบเตือนภัยได้ขยายเหมือนกันนะครับ อันนี้ อันนี้แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
อืม
ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ยังแบบอาจจะยังไม่เข้าถึงข้อมูลนี้นะครับ ก็ยังจะคิดอยู่ว่าเป็นพวก
อา
อ่า เป็นเจ้าหน้าที่จริงๆนะครับ เพราะแก๊ง call center เนี่ยเขาใช้หลักการความน่าเชื่อถือก่อน
ครับ อืม
อ้างมาเป็นตำรวจ มาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ มาเป็นอะไรอย่างนี้ บอกว่าคุณมีค่าธรรมเนียมนู่นนี่นั่นขอข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
ครับ
วิธีป้องกันนะครับ ก็คืออย่าไปเชื่อเลย
อืม
เราไม่จำเป็นที่ต้องไปเชื่อเขาเลย ตำรวจไม่มีหรอกครับ ที่จะมาโทรมาแล้วบอกว่า เอ้ย ขอเงินมาตรวจสอบขออะไร ไม่มีนะครับ
ครับ
ให้อันเนี้ยให้พึงเลยก็ ก็คือถ้าจำเลยครับว่าเขาบอกว่าอ้างจากอะไร สอนอไหนหรืออะไรไหนเนี่ย ไม่ต้องไปคุยต่อวางสายครับ แล้วก็เราไปเช็คเลยว่าสอนอเนี้ยมีจริงไหม
อืม
โทรไปเช็คเองเลยครับ
ครับ อา
ดีกว่านะครับ
ครับ ก็จะมีอีกหนึ่งรูปแบบที่ผมเห็นทุกวันนี้ เขาทราบชื่อและนามสกุลรวมทั้งเลขบัตรประจำตัวประชาชนเราด้วย
อืม อ่า อ๋อ ครับครับ ครับ
ในส่วนนี้เนี่ยครับ
ครับ
มีข้อมูล
โอเค
ที่จะต้องเตือนภัยอะไรเพิ่มเติมไหมครับผู้กองเติร์กครับ
ครับพวกแก๊ง call center เนี่ยเขาจะมีแบบสุ่มนะครับคือพวกนี้เขาจะมีโปรแกรมสุ่ม
อืม
หรือเป็นวิธีการสุ่มเลขเบอร์โทรศัพท์ บางครั้งเขาก็จะมาถามชื่อเรา แต่มันก็จะมีแบบที่พี่แมน อ่า บอกเมื่อกี้นะครับ ก็คือ
ครับ
เป็นประเภทที่แบบเฉพาะเจาะจงเลย เขาอาจจะได้ข้อมูลเราจากไหนสักที่นึง
อา ครับ
และเขาก็โทรมาโดยที่ อ่า มีข้อมูลเราอยู่ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ
อืม ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นมุกหนึ่งนะครับของแก๊ง call center นะครับ ให้เราพึงตั้งสติไปก่อน มี มีคนโทรมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ดังนั้นถ้ามีบุคคลที่อ้างว่าเป็นหน่วยงานภาครัฐโทรมาแจ้งว่าเรามีสิ่งผิดกฎหมาย
ครับ
หรือว่าจะต้องโอนเงินไปตรวจสอบขอให้อย่าหลงเชื่อ
อย่าพึ่งครับผม
วางไปเลยดีกว่า
ใจเย็นๆครับ
ครับ
ครับ แล้วก็ อ่า อีกอันนึงนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของการหลอกลง หลอกลงทุน
ครับ
นะครับ พวกนี้ก็คือผลตอบแทนสูงที่มันแบบ โอ้โห over action มากเลยไม่มีจริงนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ย อ่า ไม่ว่าคุณจะลงทุนอะไรนะครับ จะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ย เราต้องตรวจสอบก่อนนะครับไม่ใช่แบบ
ครับ
เฮ้ย เขามาถึงพูดเขา โอ้โห มีแบบ budget มีนู่นนี่นั่น โอ้โห ดอกเบี้ย เงินเยอะ โอ้โห เราก็แบบ อ่ะ คารมนะ พวกนี้มันต้อง
ครับ
พวกนี้มันเป็น white collar crime ครับ มันเป็น มันจะมีจิตวิทยาทำให้เรารู้สึกแบบ เฮ้ย มัน เฮ้ย มัน มันน่าเอาอะ อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะ แต่พอ พอเราลงทุนไปเนี่ย พวกนี้มันก็ประสงค์ต่อทรัพย์เราอยู่แล้ว
อืม
นะครับผม ครับก็
ก็ลักษณะคล้าย ๆ กันกับการหลอกทำงานเสริมออนไลน์
อ่า คล้ายๆกัน คล้ายๆกันครับผม
อานะครับ
ครับ
ต่อไปครับ ผู้กองเติร์กครับ
ครับ อ่า romance scam นะครับ ก็คือหลอกให้รักแล้วลงทุน
อืม
นะครับ ก็คือ อ่า พวกนี้นะครับ อันนี้จะเป็น romance scam กับ อ่า หลอกให้ลงทุนผสมกัน
ครับ
หรือภาษาตำรวจเนี่ยเขาจะเรียกว่า hybrid scam
อืม
นะครับ พวกนี้คือ hybrid scam เนี่ยก็คืออาจจะไม่ใช่แบบรักในเชิงชู้สาวก็ได้แต่เป็นความน่าเชื่อถือก็ได้นะครับ
ครับ อืม
อาจจะเป็นเหมือนว่า add มาหรือไปส่ง เอส เอ็ม เอส อะไรมาอย่างเงี้ยครับ บอกว่าเออมีการลงทุนนู่นเนี่ย หรือแกล้งทำมาเป็นทักคุยกันในโซเชียลมีเดียนะครับ แล้วก็
ครับ
แล้วก็บอกว่าเออเนี่ยไปลงทุนกับเว็บนี้สิ อะไรแบบนี้สิ อะไรแบบนี้นะครับ แล้วเขาก็ส่งลิงก์เว็บอะไรเงี้ย อ่า มาให้เรา
ครับ
นะครับ แล้วพอเราไปคลิกไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เว็บพวกนี้มันเว็บที่เขาสร้างขึ้นมา
อา
เงินที่เราเสียไปเนี่ยเป็นเงินจริง เราโอนเงินให้เขาจริงๆ แต่ว่าไอ้เครดิตในเว็บเนี่ยบางทีมันเป็นสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาปั่นหลังบ้านได้นะครับ
ครับ อืม
อันนี้ก็ให้ระวังด้วยนะครับก็
ครับ
หลักการเดียวกันเลยครับ ก็คือจะลงทุนอะไรก็ต้องระวัง แล้วก็ต้องดูแพลตฟอร์มหน้าที่น่าเชื่อถือด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
หลอกต่อไปเป็นการหลอกให้รักและโอนเงิน
อ่า อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่คลาสสิกมาก มีมานาน
ครับ
เราจะเห็นกันบ่อยมากๆนะครับ
อา
เกี่ยวกับพวก romance scam พวกนี้นะครับ
ครับ
อาจจะเป็นเกี่ยวกับการขอข้อมูลด้วยนะครับก็คืออาจจะปลอมโปรไฟล์พวกนี้นะครับ
อืม
จะปลอมโปรไฟล์ โอ้โห คนหน้าตาดีแบบหลอกให้น่าเชื่อถือ
ครับ
หลอกยืมเงินนะครับผม ก็อันนี้ก็ตามตรงตัวเลยครับ พวกนี้ romance scam ครับ
ครับ ข้อต่อไปครับ เป็นเรื่องของการปลอมหรือว่า
ครับ
hack บัญชี LINE
อ่า ครับ อันนี้ส่วนใหญ่นะครับ ก็อาจะสามารถเกิดจากทั้งวงแคบและวงกว้างได้นะครับก็หมายความว่าสมมุติว่า
ครับ
อ่ะ ผมเนี่ยโดนแฮ็ก โดนแฮ็ก หรือโดนปลอมก็ได้นะ มันจะมีอยู่สองแบบ คือปลอมก็คือ
ครับ
ก็คือการจะสร้าง อา ไลน์ หรือ อา Facebook อะไรแบบนี้ การปลอมเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอะไร ถูกต้องไหมเราก็แค่สร้าง
ครับ
account ขึ้นมาหนึ่งอันแล้วเราก็ไปก๊อปรูปของคนที่มีตัวตนอยู่จริงมา
อืม ครับ
สวมรอย เปลี่ยนชื่อมา ทักมา สวัสดีครับแมนเติร์กเอง
ครับ
พอดีช่วงนี้ลำบากมากเลยนะครับขอยืมเงินสัก
อืม
อ่า สามพันได้ไหม พี่แมนบอก
อืม
เฮ้ย เอาเหรอ อะไรเงี้ย อ่ะ ก็เลย ผมก็ส่งไอ้บัญชีไป พ
ครับ
ี่แม่อาจจะอาจจะสงสัยนะว่า เฮ้ย บัญชีทำไมมันไม่ใช่บัญชีเติร์กอะ
ครับ
มันเป็นบัญชีที่แบบเป็นชื่อใครก็ไม่รู้ใช่ไหม
อืม
แล้วพี่แมนถามมาเติร์กบอก เฮ้ย พี่เป็นญาติอะ อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ช แอบใช้บัญชีเขาอยู่
อ่า ใช่รีบโอนมาด่วนเลยนะ อะไรแบบนี้นะฮะ
อา
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเจอกรณีนี้นะครับ ก็อย่าโอนนะครับ ให้โทรหาเพื่อนเราหรือยืนยันเพื่อนเราจริงๆว่า เฮ้ย ใช่เจ้าจริงๆใช่ไหม อะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ อ่า เช็คได้นะครับ
ครับ ต่อไปครับเป็นรูปแบบของแชร์ลูกโซ่
อ๋อครับ
โดยหลอกให้ร่วมลงทุนในธุรกิจที่ไม่มีอยู่จริง
ครับ อันนี้ก็การแชร์ลูกโซ่เนี่ยก็ ก็อย่างที่บอกนะครับ ว่าพวกแชร์ลูกโซ่เนี่ยมันก็ อ่า มันก็จะหลอกลวงในการทำไรจากการสร้างเครือข่ายนะครับ หรือที่เรา
ครับ
อ่า เรียก อ่า เป็นลักษณะของการหลอกล่อลวงให้ลงทุนเป็นเครือข่ายแบบระดมทุนเยอะๆ แล้วก็จะมีลูกข่ายมาเยอะๆนะครับ
ครับ
อันเนี้ย อันเนี้ยคืออย่างไอ้หลอกลงทุนเนี่ยบางทีเขาอาจจะแบบมีปุ๊บกับเราคนเดียวไง แต่พอเป็นแชร์ลูกโซ่เนี่ยเราจะต้องอ่า
อืม มากกว่าหนึ่ง
มีคนอื่นเข้ามาร่วมด้วยนะครับแล้วเวลาเขา
ครับ
อ่า เป็นโดนคดีเขาไม่ได้เขาโดนโกงเนี่ยบางทีเราก็อาจจะเป็นแบบเป็นหนึ่งในแบบเหมือนผู้ร่วมด้วยนะครับ อันนี้ก็
อ้อครับ
ขอให้ระวังเรื่อง เรื่อง เรื่องนี้ด้วยนะครับ ก็คือจะทำธุรกิจแบบนี้ก็ขอให้ศึกษาให้ดีๆเลยนะครับ
ก็ดูให้ดี ๆ ว่า บริษัทที่เราจะไปร่วมลงทุนนั้น มันมีพฤติกรรมที่อาจจะเป็นความเสี่ยงในการที่จะหลอกลวงในลักษณะแบบนี้หรือไม่นะครับ
ใช่ครับใช่ครับผม แล้วก็ อ่า การพนันออนไลน์ครับ ก็แน่นอนครับ
อืม
การพนันออนไลน์เนี่ยมัน ผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ แล้วก็จะขอเตือนอีกอันนึงนะ คือการพนันออนไลน์เนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยเราคิดว่า เฮ้ย เราจะลุ้นอะ เราจะลุ้นเอาให้ได้อะแต่จริงๆแล้วเนี่ยการพนันออนไลน์เนี่ยมัน
ครับ
มันไม่ยุติ มันไม่ยุติธรรมนะครับ มันไม่ยุติธรรมเหมือนแบบ โยนเหรียญหัวก้อยหรือลูกเต๋าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มัน
ครับ
มันเป็นสามารถที่จะไปปั่นหลังบ้านได้เพื่อให้เราแบบเฮ้ยได้ตอนนี้ออกแล้วได้อะไรเงี้ยหรือทำให้เราไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ
อืม
อันนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับไม่แนะนำให้เล่นกันเลย
ครับ ในช่วงที่ผ่านมาทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ดำเนินการจับกุมกันค่อนข้างเยอะสำหรับการพนันออนไลน์
ครับ
แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันด้วย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ แล้วเงินหมุนเวียนนี่เยอะมากนะครับในการพนันออนไลน์นะครับ
นะครับ อา
แล้วก็อีกอันนะครับก็คือเกี่ยวกับพวกรีโมทนะครับ ก็คือพวกนี้อาจจะรวมมากับแก๊ง call center อาจจะแฝงมากับแก๊ง call center นะครับก็สมมุติว่าผมยกตัวอย่างนะครับ
ครับ
สมมุติว่าเราเป็นหน่วยงานหนึ่งนะครับ บอกว่ามาเป็นตำรวจหรือเป็นอะไรก็ตามแต่นะครับ บอกว่าเนี่ยโทรศัพท์คุณหรือคุณเนี่ยมีมีความผิดมีสิ่งน่าสงสัยนะครับ ขอให้โหลดแอปพลิเคชันนี้นะครับ เข้าไปเพื่อที่จะตรวจสอบโทรศัพท์ของคุณแล้วพอตรวจไปเนี่ยเขาก็จะทำการที่จะดูดเงินมานะครับผมก็คือเป็นรีโมทนะครับเป็นแอปพลิเคชันรีโมทนะครับผม
ครับ อืม ครับ ต่อไปเป็นรูปแบบของ
ครับ
คิว อาร์ Code หลอกให้โอนเงิน
อ่า คิว อาร์ Code ง่ายๆครับ พวกนี้มันเป็นเทคนิคแบบไอ้นี่มากเลยก็คืออ่าสมมติสมมติว่าผมผมยกตัวอย่างเลยนะ สมมุติว่าผมเอาไอ้เรื่องของค่าโทรศัพท์ส่งที่บ้านพี่แมนนะครับ แล้วก็เปลี่ยน คิว อาร์ Code เป็นบัญชีผมไง
ครับ
อ่ะง่ายๆเลยนะฮะง่ายแค่นี้แล้วก็เราพอเราโอนไปปุ๊บเนี่ยเราเสร็จละครับผมแล้วก็อันอีกอันนึงนะครับก็คือฉ้อโกงรูปแบบอื่นๆนะครับ ส่วนใหญ่พวกนี้มันจะมากับทาง เอส เอ็ม เอส นะเราจะเคยเห็นนะครับที่บอกว่าสวัสดีโทรมาจากธนาคารนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าอยากจะชิงโชคอะไรก็ให้กดไลน์เข้าไปอันนี้นะครับพวกนี้เป็นรูปแบบของ
ครับ
phishing นะครับก็อย่าคลิกเข้าไปนะครับผม
อย่าหลงเชื่อโดยเด็ดขาด
ใช่ครับผม
นะครับ
ครับผมแล้วก็ที่สิบสี่ครับก็คือโฆษณาชวนเชื่อนะครับให้ไปทำงานต่างประเทศนะครับพวกนี้ก็อันตรายนะครับเพราะว่าเราอาจจะถูกนำไปค้ามนุษย์นะครับก็คือถ้าจะทำงานอะไรก็ขอให้เช็คกับอาหน่วยงานที่ถูกต้องนะครับอย่างเช่นกระทรวงแรงงานนะครับผม
อืม ครับ
ครับแล้วก็อันนะครับก็คือพวกบัญชีม้านะครับบัญชีม้าเนี่ยอย่าไปเปิดให้ใครมั่วซั่วนะครับเพราะว่า
ครับ
มีความผิดนะครับแล้วก็อีกอันนึงคือเรื่องของการถ่ายภาพโป๊เปลือยเนี่ยนะครับก็พวกนี้ก็อย่าถ่ายลงโซเชียลหรืออย่าส่งให้ใครนะครับเพราะสามารถมาแบล็กเมล์เราทีหลังได้
อืม ครับ
นะครับผมครับแล้วก็อันที่สิบเจ็ดนะครับก็คือเกี่ยวกับพวก fake news ข่าวปลอมนะครับก็อย่าแชร์ต่อกัน
อืม ครับ
นะครับแล้วก็สิบแปดก็คือเป็นพวก ransomware นะครับก็พวกนี้ก็จะล็อกคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็เป็นการเรียกค่าไถ่ดังนั้นเนี่ยอย่าไปคลิกอะไรที่เราไม่ได้พึงประสงค์อะไรมาในคอมพิวเตอร์หรือในโทรศัพท์ของเรานะครับ
อืม ครับ ก็เป็น สิบแปด กลโกงนะครับ ที่ผู้กองเติร์กได้มาเตือนภัยให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับว่าภัยมันเกิดขึ้นแบบหลากหลายรูปแบบจริงๆนะครับ อยากจะให้ผู้กองเติร์กครับได้ฝากถึงข้อห่วงใยการป้องกันภัย และให้ความสำคัญรู้เท่าทันภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครับ ว่าในส่วนนี้มีข้อห่วงใยถึงพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้างครับ
ครับ ก็เบื้องต้นนะครับเตอก็อยากให้พี่น้องประชาชนนะครับมันอัปเดตข้อมูลอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเป็นอาชญากรรมที่มีความอัปเดตตลอด
ครับ อืม
แล้วพวกมันก็จะมีเทคนิคนะครับเอามา แบบเปลี่ยนแปลงต่างๆ สร้างความน่าเชื่อถือ สร้างความหวาดกลัว สร้างความโลภให้กับเรานะครับเพื่อให้เราเนี่ยตกเป็นเหยื่อของพวกนี้นะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็อยากจะให้พึงระลึกแล้วก็หาข้อมูลนะครับบ่อยๆ แล้วก็ถ้าเรารู้ข้อมูลแล้วนะครับ ก็อยากจะให้ส่งต่อนะครับไปถึง
ครับ
ญาติสนิทมิตรสหายของเรานะครับ เพื่อจะไม่ให้ตกเป็นเหยื่อนะครับในต่อต่อไปนะครับ
ครับ
หรือช่องทางนะครับในการที่สมมุติว่าถ้าเรา ตกเป็นเหยื่อแล้วนะครับก็
ครับ
มีการแจ้งความออนไลน์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม นะครับ หรือสายดุสายด่วนนะครับ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะครับ หรือโทร ศูนย์แปดหนึ่ง นะครับ แปดหกหก สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ ครับผม
ครับ ก็เป็นช่องทางการติดต่อสื่อสารนะครับ กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ สำหรับคุณผู้ฟังที่อาจจะได้รับความเดือดร้อนจากกลุ่มมิจฉาชีพที่มาในกลโกงต่างๆ อาจจะเป็นใน สิบ สิบแปด รูปแบบนี้ หรือว่าจะเป็นรูปแบบใดๆก็ตามครับ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หรือแม้แต่หมายเลข ศูนย์แปดหนึ่งแปดหกหกสามศูนย์ศูนย์ศูนย์ และ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม ก็สามารถปรึกษาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลนะครับที่ทางด้านของหนึ่งในทีมโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับได้มาเตือนภัย สิบแปด กลโกงที่มิจฉาชีพใช้ในการหลอกเหยื่อบนโลกออนไลน์ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกภากฤต กฤตยพงษ์ รองสารวัตรสอบสวนกองกำกับการสอง กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหนึ่ง กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือสอทที่มาให้ความรู้ดีๆกับเราในวันนี้ครับขอบคุณครับผู้กองเติร์กครับ
ครับ ครับขอบคุณพี่แมนครับ ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านครับผม
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ